กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีค่ะ หลังจากที่มีคุณครูท่านหนึ่งนะคะเพิ่นไปเบิ่งหมอลำเกิดความสนุกสนานได้รับความม่วนซื่นขึ้นมากะเลยลุกขึ้นมาเต้นหน้าฮ้านคือคนทั่วไป แล้วก็มีกระแสเข้ามาว่าไม่เหมาะสมพี่น้องสำหรับเรื่องนี้และทำเอาบอสนกพงศกรนะคะ เพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้เกี่ยวกับประเด็นนี้พี่น้องประเด็นที่คุณครูเพิ่นเต้นหน้าฮ้านเนี่ยนะคะ แล้วบอสนกพงศกรก็เลยออกมาโพสต์แบบนี้ เพิ่นบอกว่าหมอลำมันคือแนวม่วน แนวสร้างความสุข แนวม่วนตายสิบศาสตร์ก็จะได้ม่วนแบบนี้บ่ถามแน่นายแพทย์นายพันผอคุณครูผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกยศใดก็เต้นหน้าฮ้าน มันบ่ผิดแต่พ่อกับแม่มึงยังเต้น อย่าไปสนว่าซั่นพี่น้อง นี่คือบอสนกพงศกรเพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้เกี่ยวกับประเด็นที่กลายเป็นเรื่องกำลังมีคนถกเถียงกันนะคะ หลังจากที่มีคุณครูเพิ่นได้ออกมาเต้นนี่แหละพี่น้อง จนทำเอาบอสนกพงศกรเพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ พี่น้องคะหลังจากนั้นพี่น้องมีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์พี่น้องขาเกี่ยวกับเรื่องราวนี้พี่น้อง มันบ่เป็นเรื่องแปลกเลยสำหรับยายสิทธิ์ว่าบ่ว่าไผก็สร้างล่ะ ไปเบิ่งหมอลำเฮาไปเบิ่งเอาหยังพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งเอาความสุข ไปเบิ่งเอาความสนุกสนาน มันเป็นอีหยังที่เฮาไปรีแลกซ์ไปผ่อนคลายยศใดตำแหน่งใดก็เต้นหน้าฮ้านได้เบิดพี่น้องค่ะข่อยว่านั่นบ่แม่นสิว่าซ้ำเออเป็นครูแล้วสิไปเต้นไปสนุกสนานบ่ได้มันเป็นไปบ่ได้พี่น้องค่ะครูก็เอาคนเฮ็ดคือกันครูกับคนนี่แหละพี่น้องค่ะบ่ว่าสิตำแหน่งใดยศใดก็สามารถสนุกสนานออกสเต็ปออกลีลาได้เพราะว่านั่นคือเวลานอกราชการของเราแล้ว พี่น้องบ่ได้ไปเฮ็ดแนวบ่เหมาะสมแนว เป็นตัวอย่างที่บ่ดีที่ไหนล่ะพี่น้องคะการเต้นการม่วนการฟ้อน มันเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยของคนไทยเฮาพี่น้องคะเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดแนวมันเสื่อมเสียอีหยังเลยนะคะ ถือว่าการออกฟ้อนรำทำความนำความสนุกสนานให้กับคนเบิ่งที่ไปเต้นหน้าฮ้านนี่เด้อพี่น้องสำหรับยายสิทธิ์เองยายสิทธิ์มองว่ายายสิทธิ์เต้นบ่เป็นยายสิทธิ์ชอบเบิ่งชอบเบิ่งคนไปเต้นหน้าฮ้านยายสิทธิ์ว่ามันมันมันแปลกดีแต่ละคนแต่ละคนแต่ละลีลาแต่ละสเต็ปของแต่ละคนบ่คือกันยายสิทธิ์มักเบิ่งเด้พี่น้องแต่ว่าอย่าตีกันเด้อ่าบ่ได้ไปเบิ่งบ่ได้สนับสนุนหม้องหั้นเด้ชอบไปดูความสนุกสนานไปเบิ่งเพิ่นเต้นพอหมอลำเดิดหมอข้างล่างก็เต้นยาวๆโอ้พี่น้องมีความสุขหลาย อันนี้คือสำหรับมุมมองของโตยายสิทธิ์เอง พี่น้องเราบ่ผิดยายสิทธิ์ว่าสำหรับเป็นครูเป็นยศใดตำแหน่งใดครูทหารตำรวจผอ.
กำนันผู้ใหญ่บ้านเต้นได้หมดคือบอสนกว่านี่แหละพี่น้องคะแล้วก็มีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าอดสาวาแน่ลูกว่าซั่นอืมข่อยก็มักเต้นเด้อฟ้อนหวานๆจ้าว่าซั่นพี่น้องเว้าถือคักหัวหน้าอ่าใช่ค่ะออกพรรษาแล้วหมอลำคือเที่ยวคือเวทีที่สนุกที่สุดอ่าที่เว้ามาถูกคักหลาซาดนาบ่มีซาดนี้จวดอย่างเดียวว่าซั่นพี่น้องแม่นอีหลีเด้ว่าขึ้นมาอีกว่าซั่นพี่น้องม่วนกุ๊บอ่าม่วนปานนี้ไผสิอดได้เนาะอ่านี่ที่สิ่งที่เพิ่นไปเบิ่งหมอลำมาแล้วเป็นอีหยังที่มันดลใจอีหลีเด้พี่น้องดนตรีแน่นๆดังตึบๆเนี่ยโอ๊ยคันข่อยบ่เฒ่าหรือว่าข่อยเต้นเป็นข่อยก็บ่อดเด้พี่น้องแต่ว่าข่อยว่าข่อยเต้นบ่เป็นข่อยอยากเต้นคือหยังข่อยเห็นข่อยมักคือหยังคนเต้นหน้าฮ้านพี่น้องอ่าอดสาวาแน่เนาะว่าซั่นพี่น้องพ่อค้าสุดหล่อก็ยังเต้นอ่าพี่น้องแม่นค่ะแทนที่สิดีใจเห็นเพิ่นเต้นใส่หมอร้องหมอลำอดสาวาแน่จ้าอยู่วัดถือศีลแน่บ่ถือศีลแน่ยังยกมือไหว้เออแม่นถูกต้องค่ะแนวบันเทิงเนาะอีหลีพี่น้องสำหรับข่อยแล้วข่อยก็มักม่วนคือกันท่านนี้คงสิเป็นคุณครูพี่น้องค่ะเพิ่นชื่อว่าคุณครูวัดหัวใจมักหมอลำนะคะหัวใจหมอลำครูวัดหัวใจหมอลำเพิ่นบอกว่าแม่นครับฟังแล้วฟังลำแล้วมันม่วนมันซื่นลื่นเริงกะลุกเต้นก่อนตัวเนาะว่าซั่นพี่น้องเว้าดีคักครับอ้ายอ่าเว้าดีคักครับอ้ายจริงค่ะนอกเวลางานเต้นเลยค่ะหมอลำมันม่วนแม่นพี่น้องคนที่เว้ามาจากดาวใดจ๊ะยุคไหนพศไหนการร้องรำเพลงก็มาแต่นานแล้วอืมผมก็เต้นหน้าฮ้านตลอดนะครับมื้อคืนก็เต้ยสอดแจ้งหน้าฮ้านเสียงวิหกจนแดดฮ้อนว่าซั่นพี่น้องเออไม่แปลกพี่น้องคะไม่แปลกจริงๆบ่ว่าเจ้าสิอยู่อ่าหน้าที่การงานหยังเพราะว่าเฮาเวลานอกราชการเวลาอ่านอกงานของเฮาแล้วนี่คือสิ่งที่เฮาได้รับนะคะนั่นก็คือความสนุกสนานเฮาไปรีแลกซ์การทำงานเราก็เต็มที่แต่เวลานอกเวลาทำงานมันก็เป็นการผ่อนคลายนะคะหมอลำนี่แหละเป็นหม่องที่สุดยอดยายสิทธิ์ก็ว่าหมอลำเวทีหมอลำนี่แหละเป็นหม่องที่ม่วนที่สุดแล้วสำหรับคนอีสานเฮาพี่น้องไปเบิ่งอันหมอลำนี่เป็นหม่องที่มีความสุขตั้งแต่ย่างไปพี่ล่ะพี่น้องมีความสุขตั้งแต่เฮาย่างออกจากบ้านไปพี่ล่ะไปเบิ่งหมอลำเว้ากันไปโอ้คิดฮอดหน้าผู้นั้นผู้นี้ไปยายสิทธิ์ว่าสุดยอดนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นก็เลยได้ออกมาโพสต์แบบนี้เกี่ยวกับประเด็น ที่กลายมาเป็นกระแสเป็นประเด็นกับการเต้นหน้าฮ้านของคุณครูท่านหนึ่งนะคะ เรื่องนี้นะคะ พี่น้องคะไผมีความคิดเห็นจังใดคอมเมนต์มาสำหรับตัวยายสิทธิ์แล้วว่าบ่ผิดแม่นสิยศใดตำแหน่งใดก็บ่ผิดคือบอสนกว่านั่นล่ะพี่น้องถูกแล้วนะคะ การที่เฮาไปเบิ่งหมอลำเฮาก็ไปเบิ่งเอาความสนุกสนาน ไปเบิ่งเอาความสุขนะคะ สิ่งที่เฮารับกลับบ้านนั่นก็คือ การมีความสุขเข้าไปผ่อนคลายเด้พี่น้องไปเบิ่งหมอลำน่ะนะคะใดๆแล้วนะคะก็เป็นกำลังแรงใจให้สำหรับสุผู้สุคนนะคะ ที่ไปเบิ่งหมอลำไปเก็บเกี่ยวเอาความสุข ไปเก็บเกี่ยวเอาความสนุกสนานนะคะ เพราะว่าหมอลำเป็นเวทีที่มีความสุขที่สุด เต้นหน้าฮ้านม่วนกุ๊บพี่น้องคะใส่ไปเลยค่ะนะคะ นี่แหละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็เลยออกมาเว้าถึงประเด็นที่กำลังเรื่องราวที่กำลังกลายเป็นประเด็น กับเรื่องที่คุณครูท่านนี้แหละ เพิ่นไปเบิ่งหมอลำแล้วเพิ่นก็เต้นก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าไม่เหมาะสมไม่สมควรนะคะสำหรับคุณครูท่านนี้นะคะเพิ่นก็เป็นครูผู้หญิงผู้หญิงก็บ่แปลกผู้ชายก็บ่แปลกพี่น้องคะเพราะว่าอ่าเรื่องนี้ก็สิกลายเป็นประเด็นนี้ก็ได้มีแม่ของนักเรียนผู้หนึ่งได้ไปถ่ายคลิปเอาคุณครูสาวท่านนี้แหละพี่น้องคะเพิ่นกำลังอ่าสนุกสนานกับการฟังลำนั่นแหละพี่น้องคะแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ยังบ่บ่นี่เด้พี่น้องความคิดของแต่ละคนเนาะเพิ่นก็ว่าครูก็คนค่ะครูมักม่วนครูกะมักม่วนได้มักม่วน คุณก็มักม่วนไม่งั้นคงไม่เจอกันหรอกค่ะอย่าว่าแต่ครูเด้อหมอกะมักเต้นหน้าฮ้านคือกันจ้าว่าซั่นพี่น้อง <laughs> อ่าครูกับคนครูกับมักม่วนจ้ามันผิดตรงไหน เขามีไว้ให้สนุก ไว้ผ่อนคลาย บ้านสูพากันนั่งสมาธิบ่ค่ะพี่น้องคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็เป็นกำลังแรงใจให้สำหรับคุณครูนะคะ คุณไม่ผิดหรอกคุณสนุกให้เต็มที่เลยนะคะ แต่ใดๆแล้วนะคะสำหรับการที่ไปเบิ่งหมอลำหมอลำก็ไปเบิ่งเอาความสนุกสนานนี่แหละพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ